กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
นางสาวเกษรเกิดหลำสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทและเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน
รวมใจ
เข้าร่วมกิจกรรมของจังหวัดชัยนาทและดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงานดังต่อไปนี้
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
นางสาวสายฝนบัววัฒน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาววันธนีอ่อนคำนักวิชาการแรงงาน
พันธกิจที่เรา
ได้รับมอบหมายให้ตรวจความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบกิจการที่มีสถิติการประสบอันตรายกรณีร้ายแรง
ครบถ้วนที่มวลมิตร ภารกิจเราสำคัญ
และตรวจคุ้มครองแรงงาน พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
การทำงานต้องปลอดภัย
สิบเก้า จำนวน สองแห่ง
สุจริตและโปร่งใส
พื้นที่อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ประกอบกิจการประเภทผลิตรองเท้า
ยึดหลักกฎหมายคงมัน
ลูกจ้างจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คนเป็นชายหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนเป็นหญิงสามร้อยสามสิบหก
มีเครือข่ายร่วมกัน
คน พบว่านายจ้างปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจำนวน
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
สองแห่ง
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตรี
พนักงานตรวจความปลอดภัยได้ออกคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไป เมื่อวันที่ ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่
นางสาวสายฝนบัววัฒน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
ได้รับมอบหมายให้บูรณาการร่วมกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมือง
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเร
และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชัยนาท
ือง
เข้าตรวจสอบและควบคุมดูแลความปลอดภัยของอาคารและสถานบริการที่อาจมีประชาชนเข้าไปชุมนุมอย่างหนาแน่น ส่งผลต่อความมั่นคงแข็งแรงของอาคารในช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนที่จะใช้อาคารจำนวน ห้า แห่ง ในพื้นที่ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท เป็นสถานประกอบกิจการประเภทห้องอาหารและโรงแรม และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาท ดำเนินการจัดการอบรมโครงการส่งเสริมความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมเด็กก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ความปลอดภัยในการทำงาน สร้างความตระหนักรู้และป้องกันการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับบุคคลในครอบครัว ชุมชนได้รับทราบ โดยมีนางสาวสายฝนบัววัฒน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เป็นวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ ณ ห้องประชุมวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาท ตำบลหางน้ำสาคร อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท มีนักเรียนนักศึกษาเข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน ห้าสิบ คน สสค.ชัยนาท คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ท่านสามารถรับฟังข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้ในสัปดาห์ต่อไป ขอบคุณค่ะ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน เรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย